โคลงฉันกาบกลอนและร่าย แต่เป็นบทร้อยแก้วนั้นสิ่งที่ มีความเกี่ยวข้องน้อยที่สุด อาจารย์อยากจะบอกเลยว่าข้อสอบข้อนี้โคตรตลกเลย สิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับบทร้อยแก้วน้อยที่สุดนั่นก็คือคุณค่าด้านอะไรครับ วรรณศิลป์ครับ วรรณศิลป์ครับเพราะอะไรเพราะอะไรขออนุญาตสอบถามครับ วรรณศิลป์ใช้กับบทร้อยกองเท่านั้น วรรณศิลป์จะใช้กับบทร้อยกรองเท่านั้น ซึ่งบทร้อยกรองอาจารย์ก็บอกไปแล้ว นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์ให้วงเล็บนะบทร้อยกรองก็มีคือมีโคลงมี ฉัน มี กาบ มี กลอนและจบด้วย ร่ายครับโคลงฉันกาบก่อนร่ายเป็นยังไงครับนี่คือบทร้อยกรอง